และแล้วช่วงเวลาของบอลทีมชาติก็ได้วนกลับมาอีกครั้งนะครับ มันคือช่วงเวลาที่แฟนบอลอย่างเราๆจะได้พักเบรกจากการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสร ซึ่งก็มีแฟนบอลไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่รู้สึกไม่ค่อยพิสมัยกับช่วงพักเบรกทีมชาติที่มาคั่นกลางเท่าไหร่นัก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสำหรับนักฟุตบอลการได้ลงสนามในนามทีมชาตินั้นมันคือช่วงเวลาสำคัญอันน่าภาคภูมิใจในชีวิตของพวกเขาเลยก็ว่าได้สำหรับฟุตบอลทีมชาติเราต่างก็จะได้เห็นบรรดานักเตะจากทีมดังหลายต่อหลายคนได้ลงสนามฟาดแข่งกันเองก็มี ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสีสันเพียงไม่กี่อย่างในช่วงเบรกทีมชาติที่ไม่ได้เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ และหนึ่งสีสันของฟุตบอลทีมชาติที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ๆได้โอกาสก้าวเข้ามาติดทีมชาติ ซึ่งในเบรกทีมชาติรอบนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่มีผู้เล่นรายใหม่ๆที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนถูกเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกมากมาย โดยพวกเราทีมงาน FootballMax ได้คัดรายชื่อนักเตะที่ถูกเรียกติดทีมชาติในช่วงเบรกหนนี้มาเรียบร้อยแล้วในแปดแข้งหน้าใหม่ที่อาจได้เดบิวต์ทีมชาติในวีคนี้ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โคล พาลเมอร์ทีมชาติอังกฤษหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับเชลซีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ส่งผลให้เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้โอกาสถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต หลายคนอาจจะประหลาดใจเมื่อซิตี้ยอมตัดสินใจปล่อยพาลเมอร์ให้ย้ายไปร่วมทัพสิงห์บลูในช่วงเดือนสิงหาคมโดยราคากว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่จนถึงปัจจุบันนะครับผลงานของเจ้าหนุ่มรายนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเขาเองแล้วว่าการที่เขาตัดสินใจเลือกย้ายออกมาหาโอกาสในการลงสนามเพิ่มเติมกับเชลซีนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด คนที่สองริโก้ ลูอิสทีมชาติอังกฤษอีกหนึ่งนักเตะใหม่ของทัพสิงโตคำรามที่เพิ่งจะถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติครั้งแรกเช่นเดียวกับพาลเมอร์เมื่อซีซั่นที่แล้วลูอิสสร้างความประทับใจให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นอย่างมากจนทำให้ตัวเขานั้นได้รับโอกาสลงสนามมากมายทั้งในฐานะฟูลแบ็กและกองกลางซึ่งริโก้ ลูอิสก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจจนเป๊ปถึงขนาดเอ่ยชมว่าลูอิสอาจจะได้ติดทีมชาติอังกฤษในอนาคตอย่างแน่นอนและมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับเมื่อโอกาสในการติดทีมชาติของลูอิสมาถึงหลังจากลูอิสดังประกันหลังจากไบรตันได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปทำให้เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ได้เข้ามามีชื่อในทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันได้สำเร็จ วอร์เรน เซเอียร์-เอเมรี่ทีมชาติฝรั่งเศสคิดว่าคลิปที่เพื่อนร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมฉลองกับเจ้าหนูรายนี้หลังมีชื่อทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกคงจะผ่านตาเพื่อนๆกันมาบ้างแล้วนะครับเนื่องด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วงตลอดหลายเดือนที่ผ่านมากับโค้ชทีมจากแดนน้ำหอมอย่างเปแอสเชทำให้เซเอียร์-เอเมรี่ถูกเรียกติดธงตราไก่ครั้งแรกในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีผมมีความสุขและภูมิใจมากมาแสดงให้เห็นว่าเดชองเชื่อใจผมมากขนาดไหนผมซื่อสัตย์กับตัวเองเสมอและทำงานอย่างหนักและวันนี้ผมทำมันได้ผมโคตรมีความสุขเลยวอร์เรน เซเอียร์-เอเมรี่กล่าวอเล็กซ์ การ์เซียทีมชาติสเปน ด้วยผลงานอันโดดเด่นระดับภัยพิบัติกับคิโรนาเราจึงไม่แปลกใจเลยที่อเล็กซ์ การ์เซียจะถูกรับเลือกให้มีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลกระทิงดุในช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้โดยการ์เซียคือหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของคิโรนาเขาทำไป สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์พาทีมเก็บ สามสิบสี่ แต้มจาก สิบสาม เกมแรกนำเป็นจ่าฝูงลาลิก้าณเวลานี้เฉยเลยซึ่งนอกเหนือจากการ์เซียแล้วดูเหมือนว่าเบรกทีมชาติหนนี้ทีมชาติสเปนจะมีนักเตะใหม่เข้ามาติดทีมกันมากมายเต็มไปหมดทั้งอเล็กซ์ กรีมัลโดแบ็กซ้ายจากเลเวอร์คูเซ่นโรดิโก ริเกลเม่ห้องเครื่องจากแอตเลติโกมาดริดและอเล็กซ์ เรมิโลนายด่านจากเรอัลโซเซดัดอีกด้วย อเล็กซ์ กรีมัลโด ทีมชาติสเปนอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้น อเล็กซ์ กรีมัลโด ก็เป็นอีกคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนถูกลุยส์ เดลาฟูเอนเต้เรียกติดทีมชาติสักทีนะครับแต่ก็ด้วยวัยที่ล่วงเลยไปถึง ยี่สิบแปด ปีแล้วแบ็กซ้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรายนี้นั้นทำผลงานกับห้างขายยาในยุคของซาบีอลอนโซได้อย่างโคตรคลั่งด้วยการซัดไปแล้วถึง แปด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ตลอด สิบเจ็ด เกมที่ผ่านมาและใช่ครับนี่คือผลงานจากผู้เล่นที่ถูกส่งลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายและวิงแบ็กซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งนอกจากผลงานจะสุดยอดแล้วฟรีคิกของเจ้าตัวนั้นก็โคตรอันตรายไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน ฟิลิเป้ เอ็นดริก ทีมชาติบราซิล ว่ากันว่าเขาคือเด็กหนุ่มดาวดวงใหม่แห่งแดนแซมบ้าที่อัดแน่นไปด้วยฝีเท้าและพรสวรรค์ที่อาจจะก้าวไปยิ่งใหญ่ได้ดั่งเช่นในครั้งของไข่มุกดำเปเล่ตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิลผู้ล่วงลับด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเอ็นดริกมีฝีเท้าที่โดดเด่นเหนือเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างชัดเจนนั่นทำให้เขาถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงของพาลไมรัสมาสักระยะหนึ่งแล้วนอกจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยโดยเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าตัวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มเทพพาต้นสังกัดพลิกกลับมาเอาชนะโบตาโฟโกที่ถูกออกนำไปถึง สาม ประตูได้สำเร็จด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม และ สองจาก สี่ ประตูนั้นมาจากฝีเท้าของเด็กวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ที่มีชื่อว่าฟิลิเป้ เอ็นดริกนั่นเอง กูเยลโม วิคาริโอ ทีมชาติอิตาลีถ้าหากเจมส์แมดิสันเป็นดีลโคตรคุ้มของท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมรุกแล้วล่ะก็กูเยลโม วิคาริโอก็คือดีลที่ยอดเยี่ยมของไก่ได้ทองในด้านเกมรับเลยก็ว่าได้เขาคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายปีของสเปอร์และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สเปอร์ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ทั้งยังผลักไสไล่ส่งอดีตมือกาวประจำเล้าไก่อย่างอูโกยอริสไปนั่งสำรองยาวๆอีกด้วยแถมไม่ใช่สำรองเบอร์สองด้วยนะครับและนั่นจึงทำให้เบรกทีมชาติรอบนี้วิคาริโอจึงได้กลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูเชโน สปาเลตติที่ต้องเผชิญหน้ากับเกมสำคัญที่จะตัดสินเลยว่าใครจะได้เข้าไปสู่ทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้สำเร็จในปีหน้า โตติ ทีมชาติโปรตุเกส อย่างที่ทราบกันดีว่าทีมชาติโปรตุเกสของโรเบโต มาร์ติเนสนั้นการันตีเข้าสู่รอบสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นจึงทำให้พวกเขาได้เปิดโอกาสในการทดลองนักเตะใหม่ๆในช่วงสองนัดสุดท้าย และนั่นจึงทำให้โตติกองหลังจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่ง โดยจริงๆแล้วเจ้าตัวเคยมีชื่อติดทีมมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามให้ทัพฝอยทองเลยสักครั้ง แต่ในช่วงสองนัดสุดท้ายที่ผลการแข่งขันไม่ได้สลักสำคัญอะไรแล้ว บางทีโอกาสในการเดบิวต์ทีมชาตินัดแรกของปราการหลังรายนี้อาจจะเปิดกว้างกว่าที่เคยเป็นก็ได้ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax